เอายัง เอาเร็วๆสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ จะมีน้าๆเพื่อนๆ หลายคนอยู่นะครับ ที่เข้ามาถามผมว่าวิธีการใช้หนังสติ๊กนะครับ วิธีใช้หนังสติ๊กยิงปลา มีอุปกรณ์อะไรบ้าง และยิงแบบไหนนะครับ อันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับ อุปกรณ์เราจะมีตัวนี้นะครับ จะมี รอกกระปุกนะครับ รอกกระปุกที่ติดลูกดอกนะครับ ลูกดอก ลูกดอกจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกดอก จะมีหัวจะมีตัวนี้นะครับ ลูกดอก ตัวนี้จะเป็น ใส่แขนตัวนี้นะครับ แขน ด้านซ้ายนะครับ ใส่แขนด้านซ้ายอย่างนี้นะครับ ใส่แขนเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ จะเป็นใส่แขนแบบนี้นะครับ นี่คือลูกดอกตรงนี้นะครับ นี่ครับแต่เวลาถือเราจะถือแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหนังสติ๊ก อันนี้เป็นหนังสติ๊กนะครับ ที่สั่งมานะครับ หนังสติ๊ก อย่างนี้นะลูกนะ ตัวนี้จะเป็น เราจะเป็นที่เกี่ยวของลวดสลิงนะ เอาใช้ลวดสลิงอ่อนนะครับ เป็นลวดสลิงอ่อน
หนูจะใส่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก เดี๋ยวพ่อทำ อันนี้จะเป็นลวดสลิงอ่อนนะครับ ที่เรามาทำให้มันเป็นเหมือนกับผ้ารองที่ยิงหนังสติ๊กนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง
ไม่
วิธีใช้เราจะกดตัวนี้นะครับ กดเพื่อลอกให้มัน ละ เอ็นมันจะออกอย่างนี้นะครับ เวลายิงเราจะเกี่ยวแบบนี้นะครับ เอาเกี่ยวด้าน เกี่ยวด้านบนนะครับ เกี่ยวด้านบน เกี่ยวด้านบนยิงอย่างนี้นะครับ แป๊บนึงลูก อย่างนี้นะครับ ยิงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาลูกดอกออกไปมันก็จะไปอย่างนี้เลยครับ
ไม่ต้องมาหนูเลย
แล้วตัวนี้ จะเป็นเป็นชุดของมันนะที่สั่งมาจากหนังสติ๊กไทยแลนด์นะครับ
อื ม
ตัวนี้จะเป็นที่กาด ที่กั้นมือแบบนี้นะครับ เวลาเรา ยิงหนังสติ๊ก มันจะทำให้หนังสติ๊ก
ไม่พูดไม่
ไม่แกร่งนะครับ หนังสติ๊กจะไม่แกร่งนะครับ เราจะทำให้เรายิงแม่นขึ้นและนิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วถ้า ถ้าเพื่อนๆยิงแล้วมันเสียวหรือมันอันตราย ตัวนี้จะเป็นที่ ที่ใส่นิ้วนะครับ ที่ใส่นิ้วตัวนี้นะครับ จะกันลูกหนังสติ๊กตัวนี้ เข้ามือนะครับ นี้จะเป็นตัว safety นะครับ ตัว safety เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นตัว safety นะครับ เดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ ตัว safety มันจะเป็นตัว safety แบบนี้นะครับ safety มือเรานะครับ เพื่อไม่ให้อันตรายนะครับ ไม่อันตรายนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัว safety จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ที่เขาทำมาให้แล้วนะครับ เวลายิง จะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่า ลูกดอกมันจะเข้ามือนะครับ ถ้ามันมามันก็จะโดนตัวนี้ไม่เข้านะครับ ตัวนี้จะเป็น safety อย่างดีของมือใหม่นะครับ แต่ส่วนมากผมจะไม่ใช้นะครับ มันจะยิงไม่ถนัดนะครับ เพราะว่าผมก็ยิงมาหลายปีแล้วครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีหนึ่งตัวตัวนี้แล้วก็ตัวกั้น แล้วก็มีลูกดอกอย่างนี้นะครับ มีรอก มีรอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลูกดอก ส่วนมากถ้าเราไม่สั่ง ไอ้ยาง ยางทูบนะครับ เขาเรียกว่ายางทูบนะครับ ตัวนี้ จะใช้ประมาณอยู่ที่ห้ามิลนะครับ พอดีนะครับ ยิงได้พอดี ห้ามิลจะพอดีนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ใช้ เจ็ดมิลจะดีกว่านะครับ แรงยืดจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้ยางธรรมดาอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี้ก็ยิงดีนะครับ หรือยางหนังสติ๊กเราก็ได้นะครับ ที่ขายตามร้านของชำนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ จะรีวิวให้ดูว่าอุปกรณ์จะมีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าไปในเฟจของ หนังสติ๊กไทยแลนด์นะครับ ถ้าใครสนใจ จะมีหนังสติ๊กไทยแลนด์นะครับ มีทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์ของเขานะครับ เกี่ยวกับหนังสติ๊กยิงปลานะครับ มีทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับหนังสติ๊กยิงปลาพวกยิงปลานะครับ ที่เกี่ยวกับหนังสติ๊กนะครับ อ่าคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้เท่านี้ครับ มีมารีวิวอุปกรณ์เฉยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะนะทุกคนเพื่อเอาไปใครสนใจอยากนำไปใช้นะครับ รีวิวไว้เท่านี้นะครับ อุปกรณ์ยิงปลา ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ